ครับ ดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะส่งแล้วว่าเติม
ขอถามนิดนึงนะ นี่น้องฤทธิ์หรือคุณพินโยรู้ธรรมเนี่ย ใส่เสื้อกล้ามมาเหมือนพี่โยเลย
แฟชั่นแฟชั่น
ไอ้คนหนึ่งไอ้คนหนึ่ง ไอ้คนหนึ่ง
นี่เราเป็นการเปิดตัวพิธีกรใหม่รายการคันปากนะครับ เดี๋ยวเรานั่งแทรกกันไหมนั่งแทรกกันไหมเพราะว่าเป็นพิธีกรด้วย
ขอนั่งแทรกหน่อยนะ
ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินนะครับ ต่อไปนี้
อย่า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 
แยกย้าย
เดี๋ยวแฟนคลับเขาจะหึงไม่ได้
วันนี้ครับบรรยากาศคันปากครับคุณผู้ชมครับเราจะมีสามหนุ่มเนี่ยมาร่วมวิเคราะห์ข่าวด้วยพอเราอ่านข่าววิเคราะห์ข่าวต่างๆมีความรู้สึกอย่างไรเคยทำแบบนี้มาก่อนไหมครับสามท่าน
เคยไหมเคยไปรายการ
การวิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์ตลาดหุ้นมาก่อน
โอ้โห ปกติจะจะช้อนเข้าช้อนออกประจำ
อันนั้นลูกน้ำแล้วช้อนเข้าช้อนออกนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะบอกก่อนเลยนะฮะว่าใครที่พลาดชมนะครับวันก่อนที่มีการถ่ายทอดสดนะฮะการประกวด Miss Universe นะครับติดตามได้ในที่ดู
ดูว่ารู้เปล่าว่าใครได้ตำแหน่งรู้เปล่า
ครับครับ นี่จะตัวทำไมครับนี่จะตัวทำไม
เออแองโกลาโอ้โห เรื่องเรื่องเอาน้ำตกแองโกลา
ไม่ใช่น้ำตกนั่นไนแองกาลาเธอแฟนคลับลิศบอกว่าพี่โอ๊ตจะไปนั่งตรงโซฟาได้ไหมคะมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยว ถ้าถ้าอ้นนั่งตรงกลางนี่ใช่เลยอ่ะ ฤทธิ์สีดวงอ่ะ
ไม่ไม่จริง โอ๊ตก็นั่งข้างโตโน่ก็ได้นะ
เป็นยังไงเป็นอะไร
โตโน่กับอีโต้อะไรเงี้ย ได้มาไหมมาไหม
ฮะ
มาไหม
เออเอาทำงานซะทีนะ
เอาเป็นว่าวันนั้นวันนั้นถ้าไม่ได้ดูไม่เป็นไรนะครับ
เอาเข้าช่วงแรกครับ
เพราะว่าเราจะถ่ายทอดอีก
มีภาพให้ดูไหม
อ่า
ครั้งหนึ่งนะฮะนำเทปบันทึกภาพมาให้ชมกันนะครับ ในคืนวันเสาร์เวลาตีหนึ่งสิบห้านาที
ครับ
พวงยิงยาวไปเลย
ก็ดูได้
คืนวันเสาร์ใช่ไหม
คืนวันเสาร์เข้าเช้าวันอาทิตย์
แปลว่า แปลว่าลากจากวันศุกร์เนี่ยปาร์ตี้มาแล้วเสร็จไม่ต้องนอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ลากจากวันเสาร์ลากจากวันเสาร์
ไม่ยาหลับอย่าหลับอย่านอน
ลากจากวันเสาร์แล้ว
มา อ่า
เออ
เออ
นะฮะติดตามได้
และวันนี้นะครับสามหนุ่มจะร่วมวิเคราะห์ข่าวกับเราเข้าช่วงแรกกันเลยครับช่วง
ค่ะ
เมาให้แซ่บ
เมาให้แซ่บ
ทำไมไม่พูดล่ะ ต้องพูดนะให้พูดใหม่ มาให้แฟนมาให้แฟน แซ่บแซ่บแซ่บ